แค่นั้นจริงๆ
คือความตั้งใจว่าอยากจะมาแล้วก็ทำงานเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกเพราะว่าเราอะอยู่ที่เมืองไทยอะเราเป็น
อืม
พนักงานนวดเราทำงานที่สปาเราทำงานนวดมาตลอดชีวิตประสบการณ์เราคือทำงานนวดอย่างเดียวเลยค่ะถามว่าอาชีพเราที่เนี่ย
อืม อืม
ไม่อดตายจริงๆนะคะนี่คือไม่อดตายเราสามารถไม่รู้ภาษาเราก็ทำได้ถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แค่นั้นจบแล้วก็บอกกับแฟนเลยว่า ฉันไม่เรียนฉันไม่ทำงานเสียภาษีฉันทำงานเสร็จฉันเก็บเงิน ไปใช้ตอนเกษียณอายุมาก
ความคิดเห็นในเรื่องการที่มาแล้วจะไม่เรียนตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วคือคิดว่าจะเรียนอย่างนั้นถูกไหมคะ
โอ้คิดว่าจะเรียนก่อนเลยก็คือเตรียมตัวเรียนเตรียมตัวพูดเตรียมตัวตอนนี้ก็พูดกับแฟน
แล้วความคิดเห็นที่บอกว่าไม่อยากจ่ายภาษีตอนนี้คิดว่าอยากจ่ายไหมคะ
อ๋อมันต้องจ่ายค่ะเพราะว่า <laughs>
<laughs>
คือหนึ่งคือเราระบบเขาก็คือต้องจ่ายหนึ่งการรักษาพยาบาลหนึ่งการศึกษาเล่าเรียนคือสวัสดิการต่างๆเราก็ได้กลับมาค่ะคุณเอาเงินภาษีไปทำอะไรก็
อืม อืม
แล้วแต่แต่ว่าส่วนที่เราเสียก็คือเราก็จะได้อย่างเงี้ยภาษีที่เราเสียไป สิ่งที่กลับมาจากมาหาเราก็คือมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้คิดว่าคุณเอาภาษีไปให้ คนอื่นมากกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดตรงนั้นแล้วเราคิดแต่ว่าผลประโยชน์เราที่ได้จากการเสียภาษีคืออะไรแล้วตรงนี้ก็คือไม่มีอคติกับการเสียภาษีให้รัฐแล้วอะค่ะหลังจากที่เราอบรมThaiWISEมา4ครั้งก็คือเปลี่ยนทัศนคติ การ ความคิดเราว่าพอเรามีความรู้จากการอบรมครั้งนี้4ครั้งนี้เราก็ เราวางแผนว่าอ๋อ แผนชีวิตเราอ่ะหนึ่งคือมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะหนึ่งคือคุณต้องเรียนก่อนได้ภาษาปุ๊บอ่ะคือมันก็เปิดทุกอย่างอาชีพคุณก็ไหลมาเอง คิดว่าอย่างนี้นะคะคือมันก็คุณจะเลือกไปทางไหนก็ได้ค่ะคือถ้าคุณมีภาษาแล้วอะค่ะ